ปาติโทพี่น้องเบิ่งดอกนี่เด้อ เห็ดแตดำยักษ์ใหญ่พี่นะ อุ้ย เพีย สวยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มาเข้าป่ามาหาตามล่าหาเห็ดแตดำก็เอื่อยสวย เอื่อยก็อยู่มุมพุ่นล่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิพาไปหาแล้วอยู่เพราะว่ามันต้องแยกกันย่างหาเนาะแต่ว่ามาดามมาพอเห็ดแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้าเจอแล้วเจอแล้วเห็ดแตดำเด้อจ้าเด้อหวานหวาน เจอแล้วค่ะเจอแล้วนี่นี่เห็ดแตดำเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่นี่เห็ดแตดำนะจ๊ะ มื้อวานนะเอื่อยข่อยจะแม่นเล่าหมานแห้งคัก นี่พี่น้องจ้าเพีย เจออีกแล้วจ้ะเจออีกแล้ว เห็ดแตดำ เนี่ย <laughs> พี่น้องจ๋าข่อยคือ สุดยอดแท้ข่อยก็เอื่อยข่อยเนี่ย <laughs> หาจนพอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาจนเจอเนาะพากัน ตามล่าจนพอ บ่เคยได้เก็บก็ได้เก็บ ไกลปันใดกับพากันนำหา <laughs> เก็บไปกองคนนี้ก่อนเดี๋ยวเอากระตามาใส่ จ้ะ พอแล้วพอแล้ว เพีย เจอแล้วค่ะเจอแล้ว เจอแล้วค่ะเจอแล้ว นี่เห็นบ่พี่น้อง ดอกอ่อนๆเพิ่น ปาติโทพี่น้องเบิ่งดอกนี่เด้อ เห็ดแตดำยักษ์ใหญ่พี่นะ อุ้ย ยักษ์ใหญ่จริงๆพี่น้องจ๋า เห็ดแตดำยักษ์ใหญ่ พี่ โอ้โห พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ หมาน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 อีกแล้วหมานอีกแล้วจ้ะหมานอีกแล้ว สองเอ๋ยน้องนี่แล้วหมานอีกแล้ว นี่จ้ะ อันนี้ก็กิน ทากก็กิน ดีดแล้วออกก่อน <laughs> ดีดทากออก จากเคยย่านทากจนกลายเป็นบ่ย่านแล้ว เศร้าย่านแล้ว โอ้หลายหลายอยู่พี่น้องจ้ะ เยอะเยอะอยู่ค่ะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เก็บเห็ดแตดำเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> บ่คิดบ่ฝันอีหลีเด้อนี่เบิ่งเบิ่งนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ แต่ว่าเราต้องแนมดีๆเด้อ คันบ่แนมบ่ดีบ่ได้กินแล้วเด้อ แล้วสีคือใบใหม่เลย พ่อบ่เอี้ย เอา มาก็เอี้ยนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง น้องพ่อหลายดอกอยู่เด้อ เพีย สวยเนาะพี่น้องเนาะ งามงาม พี่มาอุ้มพี่มาไต่ห่มไม้พี่ เปิดออกนี่พี่จอย พี่มาเอาน้ำอุ้มน้ำน้องพี่เด้อ นี่พี่น้องจ๋าเบิ่งเปิดออก ถ้าเปิดอุ้มไม้ออกเนี่ยเบิ่งเบิ่งป๊าดพี่น้อง เนี่ยเห็นบ่ เห็ดทั้งนั้นเลยเขาเปิดออกเนี่ย อืม เพีย ไม่คิดไม่ฝันเนาก็มี <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เก็บเห็ดแตดำ เอ๊ะ เพีย เพียโอ้ย ดอกงามมันก็งามอยู่ แต่ว่า บ่บ่ฮู้ว่าดอกอ่อนเพิ่นสิเป็นจั่งใดเนาะเฮาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ มันก็สิลักษณะนี้ล่ะมั้งแพทย์ว่า นี่จ้ะ งามๆอยู่เนาะพี่น้อง เพีย เป็นกอบเป็นกำเลยเห็นไหมเนี่ย สวยสวยสวย เพิ่นก็ขึ้นหลายอยู่เนาะเฮาเคลียร์ใบใหม่ออกเต็มอยู่เมื่อกี้นี่ ว่าหมานหมานหมานคักพี่น้องเบิ่งหมานแห้งหมานแห้งนี่เฮาเก็บตัวที่เฮาเก็บกองไว้ใส่กระตาพ่อแม่พี่น้องจ้า บ่เอากระตาใหญ่มาดอกมื้อนี้ เอากระตาน้อยๆนี่ล่ะนึกว่าสิบ่มีเห็ดให้เก็บพูดน่ะพี่น้องเอื้อยสวย สวัสดีค่ะ มันต้องย่างเร่งหาเอาสิเนาะ ว่าสันบ่ได้กินนะพี่น้องว่าสันเฮาบ่ได้กินเพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นเนี่ยเพิ่นอยู่จังซี่นี่ เนี่ยเห็นบ่ แม่น <laughs> เจ้าก็เจ้าก็เข้าใจหาเนาะเจ้าเจ้า <laughs> โอ้ย แพทย์นี่เหยียบหัวแล้วขาดเบิดนั่นล่ะ บ่เห็นดอกหัวเห็ด <laughs> ต้องค่อยๆย่างค่อยๆเพ่งเล็งขึ้นละวาพ่อพี่น้องนี่ ค่อยๆ เก็บค่อยๆย่าง มันอยู่จังซี่ ลักษณะเพิ่นน่ะ บ่ค่อยก็บ่ได้กินแล้วแล้ว เหยียบแล้วเบิดแล้ว บ่จ้ะพี่น้อง เห็ดแตดำเด้นี่ เป็นปุ่มเป็นพวงอยู่นี่ เละเน่าก็มีคอยไปเลือกเอา บ่เคยเก็บเก็บไปก่อน <laughs> บ่ค่อยได้เก็บ เก็บไปก่อนค่อยว่ากันที่หลัง ทางใต้นี่บ่ อันนี้ก็มี โอ้ยเราขึ้นกระจัดกระจายมั่งสิเนาะ พี่พี่น้องเอ้ยจะว่าเราเน่าถิ่มเบิดละล่ะ จะว่าเน่าเบิดเพี่ย เราเน่า เพี่ย ปีหน้าเขาบ่ให้เจ้าลอยนวลเขาบ่ให้เจ้าเน่าเด็ดขาดเลย ปีหน้านี่เพี่ย ตัวนี้เน่าและไป บ่ทันเน่า ตัวนี้ เละเน่า ดอกน้อยๆนี่ก็เน่า เต็มอยู่นี่พี่น้องเห็นบ่ เฮ้ยเละเน่าทิ่มเบิดนั่นละ มันแมนบ่ล่ะ มันส่งคือสิบ่แมน ฮะ มาดามตัวนี้มันแมนอยู่พี่น้อง หึ มันก็สีดำมันก็สิแมนตัวเนาะ แต่ว่ามันคือบ่เป็นกล้วยตัวนั้น หึ บ่มั่นใจก็ยาว แต่สิแม่นเบิดนั่นละ เน่าถิ่มเบิดเลย โอ้ย เน่าหมดเลยเน่าหมดเลย เน่าทิ้งหมดเลย พอใจเลยได้เก็บนี่เห็นบ่นี่หูว่าเป็นดอกจังไดเนาะ ภูมิใจพอใจแล้ว โอ้ยย่างไปย่างมากก็ได้มาเก็บแถวนี้คือเก่า หากิน
ใส่เลย
เห็นบ่
หน้าตาดีพี่น้อง
นั่นแหละบ่แม่นบ่โอ้บ่แม่นหมากอันนี้
ปากใหม่
เห็นหมากใหม่ <laughs> หมากแห้งนั่นเดนั่นเดเพิ่นว่า
หมากแข็งมัน แดมก็พากันอยู่นั่นเดียว
อิ๊ว แต่อยากหัว
เรียนไม่ใช่เหนือน้องแล้วก็เห็น
คันเห็นนะมันเห็นหลายอยู่ มันก็ขึ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนด้วยกันนั่นแหละที่เมื่อกี้เนี่ย พอแพทเปิดขึ้นโอ้ยดำคือมืออยู่ แม่นหยังไปบังดู อะไรอ่ะ โอ้ยมันเห็นเปลือกไหม หลอกตัวเอง อืมเห็นเปลือกไหมพ่อพี่น้องเอ้ย ว่ามันเห็ดแต่ดำ
ว่าดอกนะก้อนน่ะก้อนนี่แหละ
ใส่ เบิ่งเอาติล่ะ
ก้อนนี่แหละ
มันเป็นตาอ่อนอยู่แต่ว่า อ่อนบ่
อ่อนอยู่
อ๋ออ่อนอยู่แม่นบ่ละเอี้ย
แม่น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 
บ่ มันต้อง
แม่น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 
มันต้องรุ่นนี้มันต้องเคลียร์เอาเด้อพี่น้องเพีย
มันมันมัน
ใบไม้มันอันนี้
แม่มันปกมันปิด
อืม ลองเคลียร์เบิ่งอีกดูเวลามันมี
<laughs>
เดี๋ยวเคลียร์หาเอาเด้อพี่น้องอันนี้มันเปื่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่
มันเปื่อยมันหัวใหญ่มันเปื่อย
มันเปื่อยนี่เออ แมน มันเปื่อยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเปื่อยเบิดเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ย
ทำไมจะผมไม่หลับพ่อแม่พี่น้องเลย
เออ เพราะว่ามันก็สิเกิดโดนน่ะล่ะเฮาบ่ได้มาพ้อเพิ่น
แม่น
มันเปื่อยถิ่มเบิดเนี่ยเจ้าเบิ่งติล่ะ
อยู่
หลายอืมหลายอยู่เด้อหม้องเนี่ย
เสียดายเนาะ เอาสิพี่น้อง
เฒ่าถิ่มเบิดซื่อๆ
แบบเปื่อยพ่อแม่พี่น้องเออมันเบิ่งสิ
อืม
มันคือว่ามันเปื่อยคือว่าจับเบิ่งว่า
<laughs>
มันเปื่อยแต่มันเปื่อยเอาไม่ได้
มันเปื่อยมันเปื่อย คำมืดจืดตาแล้วแนมบ่เห็นพร้อมพี่น้องเอ้ย พาเมื่อแล้วล่ะ แต่ก็ได้โอ้ยได้เก็บพอฟินฟินผ้าได้เก็บแล้วล่ะฟินแล้วล่ะ ซ้ำนี่ก็ฟินแล้ว เห็นบ่แนมเห็นดอกเห็ดบ่พี่น้อง มันมันคือมือไปในกันเบิดเลย จักว่าเห็ดจักว่าอีหยังบ่รู้เรื่องเลย จักมันเห็ดที่บ่แม่น
นี่คือตาเสียบเลยนะ
แม่นเอานี่นี่แม่นอยู่เด้อนี่ โอ้ย แนมไปแนมมานี่เห็นบ่นี่
ไปมาจะกิน
แน่นนี่กลับมาหม่องเก่านี่ล่ะบ่ได้ไปไสดอก <laughs> ย่าง ย่างไปอ้อมที่มาพ้อหม่องเก่านี่ล่ะ
เอ้ยนี่ก็อยู่พ่อเลยเนาะ
เออมันก็มีอยู่แค่นี้ล่ะนี่เท่า หม่องอื่นเฮาก็บ่รู้แหละแนมบ่เห็นแล้ว เพราะว่าอันนี้มันปิดมันบังเบิดแล้ว ไป ใส่มาเบิ่งดูกับตาเอี่ยหมานปานใด
นั่นแหละน้อง
สิพาเมื่อละพี่น้องเอ้ย โอ้เราก็มาแล้วไปได้เฮ็ดหยังมานี่
มันแม่นตกอันนี้
โอ้ยนี่
แม่นเฮ็ดอันนั้นบ่
ฮะ
แม่นเฮ็ดอันที่กินอันเจ้าบ่
แมนแมนเฮ็ดเฮ็ดหนาแลเฮ็ดหนากอเฮานี่ล่ะมันคือบ่ออกได้หลายเนี่ยเนาะ
มีดอกเดียวแล้วท่านตาไปเคลียร์ลมปองงองบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปแล้ว
อืม โอ้ยนี่นี่นี่มองนี่นี่เมื่อกี้นี่เปิดออกมาพี่จอยเอ้ยเต็มเลยนี่ เฮาเคลียร์ออกเห็นไหม เฮาเคลียร์ออกนี่เราเต็ม
เบิ่งดีๆนะ
แมน แต่ว่า
มันลบเถอะดิ
ลบมันแล้ว
ที่คือยางไปคือว่าห้อยเกิดที่คือห้อยใหญ่เกี้ยเลยแล้วก็ เหยียบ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 
นั่นล่ะ อืม เขี่ยเห็นบ่เคลียร์ไปเคลียร์มาเห็นบ่นี่เห็นบ่เนี่ยเนี่ย เนี่ยย่างไปย่างมาพี่น้องเห็นบ่ มาได้รบมาได้หมองเก่าคือเก่าเห็นบ่ โอ้ยเห็ดเท่านี้เอง ไปไป อืม แม่น ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิพาไปซ้ำนี่ละจ้ะพามามวนมามั่นเพราะอันนี้ เพราะได้หูว่าเก็บนี่ล่ะ ซ้ำนี่ก็ฟินแล้ว ฟินแล้วฟินแล้วขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้MADAM HED MUSHROOM กับ Enjoy Lifestyle เดนมาร์กด้วยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้าอย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์ไปเรื่อยๆอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน ปลอดภัยจากโควิดเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้ะเห็นบ่ อันเทิงเบาเทิงยางหาตากับเบาเบาแล้วก็ขาดตอนไปเลยเด้อพี่น้องจ้าเพราะว่าตาก็หาไปนำจ้ะโอ้ยรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะไปละจ้ะบ๊ายบายเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะเอ้ยสวย บ๊ายบายค่ะพ่อพี่น้องไป นี่ซ้ำนี่ก็เลิศกับฟินแล้วเนาะสุดยอดแล้วนี่ สุดยอดแล้วจ้า